สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ วันนี้วันที่สองสิงหาคมสองห้าหกหกเนาะค่ะแม่เพ่นกะ จะมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะตอนเช้านี่ค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ หลังจากฝนตกเนาะค่ะพูนเนาะหมอกควันคลุมอันภูเขาเนาะงามเนาะค่ะ ขนาดอยู่อันไกลได้นี่เนาะพี่ซองเมืองก็เห็น พี่ไก่เนาะไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย ฝนตกเนาะก็จะพา เอฟ ซี มาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านคือเก่าเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่มีผู้ใดมีโชคได้เนาะเนาะผู้ใดมีโชคแน่ ผู้ใดถูกแน่บ่ถูกแน่ค่ะ คอมเมนต์มาบอกในเด้อขอเสียงในเด้อค่ะเนาะถ้าผู้ใดถูกก็ดีใจนำเนาะค่ะกะคลิปนี้แม่เพ่นก็จะนำแนวทางเนาะค่ะฮานอยของสามอาจารย์เนาะค่ะของสามเซียนก็คือของน้องมีนาเนาะแล้วก็อาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพเนาะค่ะเพื่อที่จะนำมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะฮานอยหมดต่อมื้อนี้มีฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาไปด้วยกันเนาะลาวพัฒนาของเซียนนาดี แล้วก็ของตาปากน้ำโพเนาะวันนี้มีทั้งลาวมีทั้งฮานอยเนาะค่ะ ส่วนผู้ใดที่ยังเบิ่งช่องน้องอ่าช่องผ่านเฟมิลี่เนาะผู้ใดอยากได้ลาวเนาะก็บอกฝากบอกต่อๆกันในเด้อเนาะค่ะแม่เพ็ญมาลาวเนาะค่ะบ่ได้เอาช่องนั้นมานำก็เลยเอามาลงในช่องน้องคำแพง channel หมดเลยเนาะ <coughs> อยู่นี่กันจ้าอยู่ที่หน้าบ้านกันคือเก่านะเดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งน้องคำแพง น้องคำแพงเห็นหยังอยู่ดื้อแฮงค่ะ มาอยู่นี่มีหมู่หลายเนาะค่ะเบิ่งเต็มเฮือนเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทำอะไรต้นกล้า คือคือบ่ต้มน้ำเอาลูกสิต้มมาม่าคือบ่ต้มน้ำเอาเนี่ยมีแต่ลูกอ่อนออดๆแอดๆอันนี้ก็เอื้อย เจลูกอ่อนสองเดือน อันนั้นก็น้องไผ่อ่ะลูกอ่อนสี่เดือน <laughs> ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนาะค่ะ อยู่อยู่ไทยก็มีอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะน้องสาวก็คลอดลูกอ่อนนี่แหละสามเดือนแล้วเนาะสองเดือนนะคลอดคลอดก่อนนี้นาเดียเนาะเออคลอดก่อนอันนาเดียคลอดก่อนเนาะ <laughs> มีแต่ลูกแต่หลานคันมาครบหมดเนาะอันเอื้อยน้องแม่เพ็ญมีทั้งหมดเจ็ดคนเนาะค่ะผู้ผู้หญิงหกคน ผู้ชาย ผู้ชายคนเดียวก็คือนี่ เมียของน้องชาย เมียของน้องชายก็ได้สองคน ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง พี่สาวได้ ยิงล้วนสามแม่ครัวค่ะ ส่วนแม่เพนเอง นี่เจ้าตัว ผู้ชาย ผู้หญิงสองผู้หญิงผู้ชายหนึ่งเนาะค่ะแม่เพนเนาะ ถามว่าอยู่ร่วมตัวกันนี่ป้าเต็มเฮียนเลยค่ะเพื่อน เอฟ ซี ค่ะ เอื้อยเอื้อยสองเอื้อยคนหนึ่งกะ มีหาคนเนาะเอื้อยผู้ที่หนึ่งมีลูกสองคนผู้ชายเบิดเนาะเอื้อยผู้ที่สอง กะมี สามคนเนาะค่ะ ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งเอื้อยผู้ที่สามก็สองคนเนาะชายหนึ่งหญิงหนึ่งเอื้อยผู้ที่สี่ก็สามคนผู้หญิงหมดแม่เพ็ญก็สามคนผู้หญิงสองชายหนึ่งเนาะ น้องสาวก็สามสี่คนพุ่นน่ะเนาะน้องสาวคนอยู่ไทยเนาะสี่คนเนาะ ชายสามหญิงหนึ่งอันนั้นก็ น้องชายก็ชายสองเออชายหนึ่งหญิงหนึ่งเนาะโอ้ยหลายคักค่ะไล่บ่ดอนแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะเว้าหลายใหญ่หางมาเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้มีผู้ใดถูกแน่ขอเสียงหน่อยเด้อค่ะนี่ มาเบิ่งแนวทางของเมื่อวานเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ของน้องมีนาเนาะค่ะ ให้มารูดสี่กับแปดเนาะ รูดสี่กับแปด ก็เข้าที่สี่เนาะตัววิ่งตัวรูดเข้าที่สี่ส่วนตัวจอก็มีสี่แปดสี่ห้าเนาะเข้าที่สี่ศูนย์เนาะค่ะน้อย พิเศษเนาะค่ะศูนย์สี่เนาะเลขออกศูนย์สี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพให้มา ฮานอยพิเศษให้มารูดหกกับเก้าบ่เข้าเนาะค่ะนอยปกติรูดแปดกับหนึ่งเนาะค่ะเข้าที่หนึ่งเนาะค่ะ ส่วนนอย วี ไอ พี ให้ห้ากับแปดบ่เข้าเนาะค่ะ ตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้จับคู่ไม่เข้าเลยเนาะค่ะแต่ว่าตัวรูดเข้าอยู่ที่นอยปกติเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสวให้หกกับห้านะคะให้หกกับห้ามาหกเนาะค่ะ นี่นะเมื่อวานนี้เพิ่นมักสามเนาะค่ะ เข้าที่สามหกหกสามเนาะ วี ไอ พี เนาะค่ะ ตัวประกบของเพิ่นมานำกันเนาะค่ะสองสี่มานำกันเนาะสามศูนย์มานำกันสี่ศูนย์มานำกันเนาะค่ะตัวประกบเพิ่นมาหมดเลยค่ะมานำกันคักเนาะ ก็เพ่นเคยบอกแม่เพ่นเคยบอกแล้วว่าของอาจารย์ไสวตัวประกบจะชอบมาด้วยกันเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งดีๆค่ะเนาะเอา ได้เบิ่งของเมื่อวานนี้แล้วค่ะมาต่อของมื้อนี้ค่ะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดจ้าทั้งลาวทั้งฮานอยจ้า ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ แนวทางเนาะค่ะฮานอยของน้องมีนาเนาะหรือว่าสามนอยเนาะให้มารูดหนึ่งกับห้าเนาะค่ะให้มารูดหนึ่งกับห้า ตัวเจาะของเพิ่นก็มีหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดห้าสี่ห้าแปดเนาะค่ะ ส่วนสามตัวก็มีแปดหนึ่งห้าหกห้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดห้าสองแปดเนาะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะของน้องมีนาวันนี้ให้มารูดหนึ่งกับห้าเจาะหนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดห้าสี่ห้าแปดแล้วก็สามตัวก็มีแปดหนึ่งห้า หกห้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดแล้วก็ห้าสองแปดเนาะ ตามนี้จ้า มาต่อของตาปากน้ำโพ ตาปากน้ำโพให้มาวันนี้ฮานอยพิเศษรูดเจ็ดกับศูนย์นะคะรูดเจ็ดกับศูนย์จับคู่ให้เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะ ส่วนนอยปกติให้มารูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะรูดหนึ่งกับสี่จับคู่ให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสี่ศูนย์ค่ะ ส่วนนอย วี ไอ พี ให้มารูดเจ็ดกับศูนย์ เนาะ จับคู่ให้เจ็ดหกเจ็ดเก้าศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพเด้อค่ะแนวทางฮานอยค่ะ ตามนี้เนาะค่ะกลับมาต่อของ อาจารย์ไสวเนาะ วันนี้อาจารย์ไสวให้มาค่ะวิ่งรูดบนรางให้มาเจ็ดกับหกเนาะ ให้มาเจ็ดกับหกจับคู่เอ่อมีตัวประกบเนาะตัวประกบจะมีสามมีห้ามีแปดมีเก้ามีสองเนาะ ส่วน เลขส่วนตัวที่เพิ่นมักเนาะค่ะก็มีสามเก้าเจ็ด เอาไปตัดเล่นกับเจ้าเจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเนาะค่ะ ข้างใต้นี่จะเป็นเลขฝันเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็น พระเจ้าแผ่นดินนะเพิ่นว่า นี่ค่ะ สองสี่เก้าห้าเนาะ เลขอายุของเพิ่นจะเป็นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณาเอาเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะ ผู้ใดมักตัวใดก็จัด ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ เพราะว่า ตัวเลขที่เพนนำมาลงให้ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะนี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะแนวทางของสามเซียนสามอาจารย์เนาะค่ะก็คือของน้องมีนาของตาปากน้ำโพแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะ มาแคปหน้าจอนำกันจ้านี่ค่ะ ได้ฮานอยแล้วแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี มาเบิงแนวทาง ลาวพัฒนากันต่อเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของเซียนนาดีวันนี้ค่ะนี่ เนาะ ของมื้อนั้น ของเซียนนาดี เดี๋ยวบ่ได้เอามาเทียบให้เบิ่งเนาะ ศูนย์ห้าเนาะมีแต่ของอัน ตาปากน้ำโพเข้าเนาะเข้าที่ศูนย์ห้าเนาะ ลาวพัฒนาวันที่ ที่หนึ่งเนาะเออที่สามสิบเอ็ดเนาะ นี่ค่ะ วันนี้วันที่สอง เจนาดีให้มาวิ่งรูดหนึ่งกับสองเนาะค่ะตัววิ่งตัวรูดเด่นที่หนึ่งรองสองค่ะ เด่นที่หนึ่งรองสอง จับคู่ให้หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะ แล้วก็ตัวกันก็มีศูนย์หกแล้วก็สองแปดเนาะ ตัวเน้นก็คือหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะของเซียนนาดีค่ะ เนาะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะของเซียนนาดีวิ่งรูดหนึ่งกับสอง เนาะหนึ่งกับสอง เด่นที่หนึ่งรองสองจับคู่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ดกันศูนย์หกแล้วก็สองแปดเนาะ เน้นที่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกค่ะ เอามาต่อกันค่ะต่อของตาปากน้ำโพเนาะนี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะวันที่สองเนาะค่ะ วิ่งลูดให้มาเก้ากับสองจับคู่สามตัวให้ห้าหกสี่เนาะค่ะ แล้วก็หกสี่ห้าหก ห้าสี่เก้าหกเก้าเก้าแล้วก็สองหก แล้วก็สองเก้าเนาะค่ะของตาปากน้ำโพค่ะ นี่ค่ะตามนี้เนาะค่ะเอามาแคปหน้าจอนำกันจ้ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนาดีแล้วก็ตาปากน้ำโพนะคะวันนี้ตัววิ่งตัวรูดตรงกันที่สองเลยค่ะ เอฟ ซี ตัวจับคู่มีตรงกันบ่ค่ะเบิ่งแค่ค่ะตรงกันที่สองหก เนาะค่ะคู่เดียวค่ะ เนาะ เอาบ่ว่ากันเนาะ เอามาประกบเข้ากันก็ได้เด้อตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเนาะ ถ้าผู้ใดมักค่ะ ตามนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะแม่เพนฝากร้านตำไทยตำลาวที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทุกเมื่อทุกเวลาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทางช่องค้าเนาะ ใครจะสั่งตำไทยตำลาวก็สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลาที่ลิงก์ใต้คลิปเลยเด้อเนาะ ค่ะเอาสุดท้ายแล้วแม่เพนก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องละกะเซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกอาจารย์จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ลำลำเรื่อยๆไปด้วยกันค่ะกับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้นะคะคลิปต่อไปก็เป็นแนวทางของพี่ประหัตแล้วก็เซียนเชียงใหม่เซียนโคราชนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า